สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับนะกลางวันนี้นะครับน้องก็เอาพระนะฮะสมเด็จนะครับ พระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับ คัดมาแบ่งปันให้พี่วันนี้นะครับ20 รายการนะครับเผื่อพี่ๆชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวมารับชมรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับ คัดมาให้พี่นะครับ ได้จับจองกันพี่นะฮะมาเป็นรายการแรกฮะรายการที่1มาสวยๆกันเลยครับ กับรายการนี้นะครับเนื้อสายลุงมัตตพิษองค์จินดามณี ตะกรุดทอง 14 ดอกนะครับ ตรงอกทองคำนะครับ อกเป็นทองคำนะพี่นะ รายการนี้เลขคนเบอร์ 82 ครับ รายการนี้อกทองคำนะครับ รายการนี้มี 1 รายการฮะองค์นี้ขอที่ 550 บาทครับ 550 บาทครับพี่ชายรายการที่1ฮะ รายการที่2ครับนี่ฮะมารายการนี้ฮะรายการที่2เลขโค้ดเบอร์หมายเลข61ฮะรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับ ลงรักนะครับหน้าลงรักปิดทองหน้าหลังฮะ นี่ลงรักปิดทองนี่ฮะเลขค้นเบอร์261นะฮะรายการนี้เอาไป240 บาทนะครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะพี่นะ ต่อมารายการที่3ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข41ครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ลงรักปิดทองฮะรายการที่3นะครับรายการนี้เอาไป200 บาทนะครับ200 บาทครับพี่ชายรายการที่3ครับ รายการที่4มาอีก1องค์ท็อปพรีเมียมครับรายการบนสุดครับนี่คือรายการนะครับเนื้อจินดามณีคุกว่านนะครับตะกรุดทองคำ1ดอกครับเลขค้นเบอร์หมายเลข58ครับรายการนี้ตะกรุดทองคำ1ดอกแบ่งปันที่พี่ที่500 บาทนะครับแบ่งปันที่พี่ที่500 บาทครับพี่ชายรายการที่4นะครับ ต่อมาครับรายการที่5เลขโค้ดเบอร์หมายเลข60ครับรายการที่5เลขโค้ดเบอร์60รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับตะกรุดทองทิพย์9ดอกโรยมวลสารฮะรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่280 บาทนะครับ280 บาทครับพี่ชายรายการที่5ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่6นะครับเนี่ยฮะ รายการที่6นะก็สวยไม่แพ้กันนะครับสำหรับรายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำตาลนะครับนะลงรักแดงนะครับหน้ากากนวะโลหะครับพี่ชายนะครับรายการนี้เลขคุณเบอร์113ฮะรายการนี้หน้ากากนวะนะครับขอ200พิเศษเลยละกันขอ250 บาทนะครับสำหรับ EP นี้นะครับนะรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7เลขโค้ดเบอร์หมายเลข74ครับรายการนี้รายการที่7นะครับเป็นเนื้อก้นคกนะครับองค์ขาวตะกรุดเงินแท้1ดอกหลังฝังเพชร5สีครับรายการนี้ขอ280 บาทครับรายการนี้รายการที่7ขอ280 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8ครับรายการนี้มาเป็นตะกรุดเงินนะครับเลข code number หมายเลข52ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อพญาเสือขาวองค์ดำตะกรุดเงินแท้1ดอกครับนี่ฮะรายการนี้เอาไปครับรายการที่8ขอแบ่งปันที่พี่250 บาทฮะขอแบ่งปันที่พี่ที่250 บาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเลข code number หมายเลข18รวมกันได้9นะครับเป็นรายการกันเมื่อสักครู่นะรายการนี้ก็แบ่งปันที่พี่250 บาทครับ250 บาทครับพี่ชายรายการที่9นะครับชอบถูกใจตรงไหนนะครับจับคู่มาพี่นะฮะเดี๋ยวน้องราคาพิเศษให้นะครับต่อมาครับรายการที่ไปพี่รายการที่10รายการที่10เป็นเนื้อมหาว่านนะครับองค์แดงนะครับปัดมุกนะครับฝังเพชรนะครับเลข code number หมายเลข82รายการนี้เอาไป220 บาทครับพี่ชายนะครับ220 บาทครับพี่ชายรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10เลข code number หมายเลข53ครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นหอยปิดทองนะครับหน้าหลังครับนี่โอ้โหคมๆเลยพี่ชายนะสำหรับรายการที่11นะสวยๆคมๆเลยนะครับเลข code number 53รวมกันได้8เลขรวยด้วยพี่นะครับรายการนี้เอาไปพี่ชาย220 บาทครับนะรายการที่11ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่12ฮะ12เลข code number เลข51ครับรายการนี้เป็นก้นหอยนะครับพญาเสือองค์ว่านนะฮะโรยพลอยนะครับนะโรยพลอยแล้วก็ ฝังทองไหลด้านหน้านะครับฝังทองไหลด้านหน้าพี่รายการที่16นะครับนี่เอาไปพี่ชาย220 บาทนะครับสวยๆเลยพี่ชายรายการที่12ครับ ต่อมารายการที่13ครับอีกหนึ่งองค์ครับนะหน้ากากนวะนะครับเลข code number 30กับรายการนี้ฮะรายการนี้นะครับนะเลข code number 30หน้ากากนวะนะครับขอแบ่งปันให้พี่นะครับราคาเดิมพี่250 บาทนะครับพิเศษให้พี่ชายนะครับรายการที่13นะครับนะสำหรับเนื้อว่านน้ำตาลนะครับ ต่อมาครับรายการที่14ครับรายการที่14รายการนี้เลข code number หมายเลข70รายการนี้เป็นเนื้อก้นหอยองค์ดำนะครับตะกรุดเงินแท้3ดอกเลยรายการนี้เอาไป300 บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่14ฮะนี่สวยๆเลยนะครับนะนี่ ต่อมารายการที่15ครับรายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อนำฤกษ์ตัวอย่างฮะด้านหลังมีบ่วงนาคราชนะครับนี่ฮะรายการนี้จะไม่มีโค้ดเป็นรายการตัวอย่างครับนะหรือเรียกว่ารายการพิเศษเลยก็ว่าได้กับเนื้อว่านน้ำตาลตะกรุดเงินแท้โรยว่านนะครับนี่เนื้อตัวอย่างนะครับไม่มีนะพี่นะลังหนึ่งแทบไม่มีเลยนะเป็นรายการเซอร์ไพรส์กับเนื้อตัวอย่างก่อนจะทำนำฤกษ์ก่อนจะทำองค์จริงนะรายการนี้เอาไปพี่ชายขอที่300 บาทพอพี่นะครับรายการตัวอย่างนำฤกษ์ฮะรายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16ครับรายการที่16เลข code number หมายเลข77ครับเลขเบิ้ลฮะรายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งองค์แดงนะครับตะกรุดเงินแท้1ดอกฝังเพชรครับรายการนี้เอาไป280บาทครับพี่ชายสวยๆเลยนะรายการนี้นะครับเนี่ยรายการที่16ครับ ต่อมารายการที่17เลข code number 144 17เลข code number 144ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาว่านองค์ดำปลัดนาคโรยมวลสารฮะนี่ฮะสวยมากพี่ชายนี่ครับ เลข code number 144นะรายการนี้เอาไป240บาทพอพี่240บาทพอครับพี่ชายรายการสวยๆวันนี้พี่รายการที่นะฮะ รายการเมื่อกี้นะครับรายการที่17นะครับเดี๋ยวมาต่อรายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะครับรวมมวลสารนะครับนี่กล้องล้มไปนึง นะครับรายการนี้ code number 94ครับรายการนี้แบ่งปันให้ที่200บาทครับพี่ชายรายการที่18ครับ ต่อมาครับรายการที่19ฮะไปนะพี่นะ ต่อมาเป็นรายการที่19ฮะ19ครับรายการนี้ฮะนี่ รายการนี้นะครับเลข code number หมายเลข70รายการที่19รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับคลุกนาคนะครับฝังพลอยตะกรุดเงินแท้1ดอกนะครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่250บาทพอพี่ชายนะครับแบ่งปันให้นะรายการที่19ฮะ ต่อมาครับรายการที่20ฮะ รายการที่20ครับสวยๆเลยพี่ชายเลข code number 105รายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับคุกมวลสารตะกรุดเงินแท้1ดอกนะครับฝังเพชรฮะเลข code number 105ครับรายการนี้เอาไป250บาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่21ฮะรายการ21เลข code number ตัวเดียวครับหมายเลข7ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำตาลตะกรุดเงินแท้1ดอกโรยว่านครับรายการนี้เอาไป240บาทครับพี่ชายนะครับสวยๆเลยนะรายการที่21ครับ รายการที่22ครับรายการนี้นะครับเป็นเลข code number หมายเลข90ครับรายการ22รายการนี้เป็นเนื้อพายดำปัดทองฝังทองไหลฮะรายการนี้เอาไป220บาทพอครับพี่ชายรายการที่22ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่23รายการนี้เป็นเนื้อว่านนะฮะตะกรุดเงิน1ดอกโรยว่านนะครับนะ ด้านหลังฝังพลอยครับเลข code number นะครับหมายเลข175เอาไป240บาทครับพี่ชายรายการที่23ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่24ครับ นี่ฮะแป๊บนึงนะพี่นะ รายการที่24ครับรายการนี้ฮะ เป็นเนื้อพญาสายรุ้งนะครับนะนี่ นี่ครับเนื้อสายลุ้งนะครับ หน้าปัดทองหลังปิดทองครับ เนี่ยเลขคนเบอร์173ครับรายการนี้เอาไป240บาทครับพี่ชายรายการที่24นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่25ครับ รายการ25รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยมวลสารเลขค้นเบอร์หมายเลข10ฮะรายการนี้เอาไป200บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่25นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่26ฮะ แป๊บนึงนะพี่นะรายการที่26นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อดำโบราณรวมมวลสารแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดเงินแท้1ดอกนะครับ เลขค้นเบอร์97นะครับรายการนี้เป็นรายการที่26นะครับเอาไปพี่ชาย250บาทนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายนะครับเป็นรายการที่27ครับ รายการถัดไปเป็นรายการ27รายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์นะครับเป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ตะกรุดเงินแท้1ดอกนะครับเลขค้นเบอร์171หามเงินหามทองครับรายการนี้เอาไป240บาทครับพี่ชายนะพิเศษให้นะหามเงินหามทองพี่รายการ27ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่28ครับ รายการ28รายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ลงรักปิดทองฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข3ตัวเดียวหลักเดียวเลขต้นๆพี่นะเอาไป220บาทพอพี่ชายรายการที่28ครับ ต่อมารายการ29ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับเป็นเนื้อผงธูป นะฮะ แป๊บนะพี่นะ เป็นเนื้อผงธูป นี่ฮะ เป็นเนื้อผงธูปเป็นผิดเนื้อพี่แป๊บนะ นะครับนี่ รายการนี้นะครับนะรายการที่29รายการนี้เป็นเนื้อมหาว่านองค์แดงปัดมุกนะครับนะ รายการนี้ความจริงเพชรอยู่อย่างนี้นะ เป็นเลขหนึ่งด้วยเลขแม่ทัพด้วยแต่เพชรหายถ้าเพชรหายองค์นี้ใครจะรับนะเลขหนึ่งด้วยผมขอที่150บาทพอผมส่งให้พี่150บาทผมส่งให้พี่ชายรายการ29นะครับ ต่อมาครับรายการที่30นะรายการที่30นะครับ รายการที่30นะครับไม่นะ รายการที่30รายการนี้เป็นเนื้อ นี่ฮะเนื้อว่านไพลดำนะครับฝังทองนะครับฝังทองเอ้ยฝังพลอยนี่ฮะนี่ เลขคนเบอร์114นะครับรายการนี้เอาไป200บาทพอพี่200บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่31ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่32ฮะ รายการที่32ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผงธูปนะครับนะตะกรุดเงิน1ดอกฝังท้องไหลครับเอาไปพี่ชายเลขคนเบอร์89เอาไป240บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่32นี่ครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการที่33รายการที่33ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับคุกมวลสารตะกรุดเงินแท้1ดอกฝังเพชรนะฮะ เลขคนเบอร์123เลขเรียงด้วยรายการนี้ผมขอ280บาทแล้วกันเลขเรียงขอ280บาทแล้วกันพี่ชายนะรายการที่33ฮะ ต่อมารายการที่34ครับ รายการที่34ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวสมเด็จรวมมวลสารฝังเพชรนะครับ เลขคนเบอร์148ครับรายการนี้เอาไป240บาทนะครับเอาไป240บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่34ฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการที่35นะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่35รายการที่35ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อสายรุ้งนี่ฮะ พญาเสือนี่ครับนี่ปิดทองด้านหลังนี่ครับนี่เลขคนเบอร์200ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้รายการที่35นะเอาไป240บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่35นะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่36ครับ รายการที่36รายการนี้นะครับ36นะครับเป็นรายการ เนื้อขาวนะครับเนื้อขาว นี่ เนื้อขาวสมเด็จรวมมวลสารนะครับนะเนื้อขาวสมเด็จรวมมวลสารนะครับ เอาไปพี่ชายรายการนี้เลขคนเบอร์183ฮะรายการที่36นะครับเอาไป200บาทนะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่37ครับรายการสุดท้าย รายการที่37รายการสุดท้ายครับ รายการที่37รายการนี้นะครับเป็นเนื้อ กากยายักษ์นะครับคุกว่านนะครับ เนื้อดำเนื้อกากยายักษ์คุกว่านฝังท้องไหลครับ เลขคุณเบอร์นะครับเลข75ครับรายการสุดท้ายรายการ37นะครับแบ่งปันพี่นะครับที่220บาทพอพี่ชายรายการนี้เรืองแสงเลยนะคุกว่านเรืองแสงด้วยพี่ชายรายการที่37นะครับสำหรับ EP กับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ